รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพกับรายการ Dr.Smith เช่นเคยนะครับ พบกันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้หลังเคารพธงชาติครับ ตลอดสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องมายอยู่นะครับ
อืม
คุยกันมาแล้วนะครับ 3 วันด้วยกันนะครับ วันนี้เข้าวันพฤหัสแล้ว
อืม
ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเล็บอีกเยอะเลยใช่ไหมครับมาย
ใช่ค่ะพี่โอ๊คคืออย่าง3วันแรกที่คุยไปก็เพิ่งได้รู้ล่าสุดแหละว่าเล็บเนี่ยสามารถบ่งบอกโรคได้เยอะมากๆเกี่ยวกับตัวเราอย่างเราสาวอย่างมาเดี๋ยวนี้อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบทำก็คือการเข้าร้านทำเล็บ
อืม อืม อืม
เพราะบางทีอะไมค์ก็ไม่รู้ว่าไมค์จะเลือกร้านทำเล็บยังไงค่ะพี่โอ๊คว่าแบบว่าอันไหนถึงจะน่าเข้าอันไหนถึงจะปลอดภัย
ครับ อ๋อ โหนี่ยากมากเลยทีเดียวนะครับจากการสำรวจเนี่ยนะครับ
ใช่ไหมคะ
แม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยที่ขึ้นชื่อเรื่องการตรวจเรื่องมาตรฐานอะไรต่างๆ
อืม
ของทั้งสถานบริการความงามแล้วก็อาหารเนี่ยนะครับ ร้านเล็บเนี่ยตรวจไปแล้ว 75% เจอว่าไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ ฮะ
ก็ยังมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์เรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้ไม่ได้มาตรฐานเมืองไทยเองก็มีปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคงต้องเลือกที่ความไว้ใจแล้วก็ดูความสะอาดของร้านเป็นหลักอุปกรณ์ต่างๆก็คงจะต้องมีการทำความสะอาดที่ถูกต้องด้วย
อืม ค่ะ
นะง่ายๆก็คงสังเกตจากแบบนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายนะครับเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเล็บ
ค่ะ
และก็คำถามที่น่าสนใจอีกมากมายเลย ซึ่งท่านอาจารย์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเล็บของเรานะครับรอให้คำตอบอยู่แล้วละครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ปัจจุบันนะคะการทำเล็บเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะคะมีเทคนิคหลายวิธีในการทำเล็บตั้งแต่ใช้สีแบบ ติดไม่ทนนานการใช้สีเจลหรือว่าการต่อเล็บอะคริลิกนะคะก่อนที่จะไปทำเล็บเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องเลือกร้านกับเลือกช่างนิดนึงนะคะเพราะว่าความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่อนข้างมากนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดดีหรือเปล่านะคะ ที่เราเจอบ่อยๆก็คือการใช้ยาทาเล็บนะคะเวลาเราล้างเล็บออกเนี่ยยาล้างเล็บมักจะมีส่วนประกอบของอะซิโตนก็อาจจะทำให้เล็บเนี่ยเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็เปราะง่ายเล็บเปลี่ยนสีหน้าเล็บอาจจะขรุขระได้นะคะอย่างที่2ก็คือทำเล็บพวกกลุ่มที่เป็นสีเจลข้อดีของสีเจลคืออยู่ติดทนนานแต่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนสีหรือเราจะล้างออกเนี่ยค่อนข้างทำเอาออกได้ยากเพราะฉะนั้นช่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องมือในการงัดแงะสีออกจากหน้าเล็บซึ่งกระบวนการพวกนี้เนี่ยจะทำให้บาดเจ็บกับเล็บได้เล็บอาจจะขรุขระได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทาสีเล็บปกปิดไว้นานๆเนี่ยค่ะเวลามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่เล็บเนี่ยบางทีเราไม่ทราบเวลาเราล้างออกเรากว่าจะมารู้อีกทีนึงก็คือมีเชื้อราที่เล็บแล้วหรือมีหูดที่เล็บแล้วเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าไม่ควรจะทาทิ้งเอาไว้ในระยะเวลานานๆมากควรจะทำบ้างหยุดบ้างนะคะ ยาทากับยากินหลักๆเนี่ยคือใช้เป็นยากินเป็นหลักเพราะยาทาไม่ได้ผลนะคะยาทาซึมผ่านใต้เล็บลงไปไม่ได้ปัจจุบันก็จะมียาทาแบบที่เป็น nail lacquer นะคะเป็นแลกเกอร์ทาเคลือบเล็บซึ่งก็จะได้ผลดีกว่ายาทาแบบครีมแต่ก็จะยังสู้ยากินไม่ได้นะคะหนทางที่ดีที่สุดก็คือหมอใช้ยากินผสมกับแลกเกอร์ทา
ต้องขอบคุณทั้งคุณหมอแล้วกับคุณพี่โอ๊คด้วยเหมือนกันค่ะที่มาให้ข้อมูลสำหรับสาวๆอย่างมายรวมถึงทุกคนที่ชอบในการทำเล็บพรุ่งนี้ค่ะวันศุกร์แล้ว
ครับ อืม อ่า
รู้สึกว่าเราจะได้ทานเมนูสุขภาพกันแล้วซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นเกี่ยวกับเล็บแน่นอน
ใช่ อ๋อถูกต้องที่สุดเลยครับเช่นเคยนะครับทุกวันศุกร์เราจะมีเมนูสุขภาพมาฝากกันครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วสิครับผมและน้องมายลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ